เอาละรอบนี้เรามาย้อนกลับมาเล่น T สามจุดสองกันต่อเนาะเพราะว่าเกมที่แล้วมันค่อนข้างเฟล รอบนี้เรามาเจอกับ tier แปดเช่นเดิมครับแล้วก็มี tier เจ็ดนิดนึง ก็ผมเกิดทางด้านซ้ายนะเหมือนเขาจะให้ผมไปเล่นตรงนู้นอะ เออ ไปเล่นตรงนู้นก็ได้ เห็นเขาบอกว่าเขาให้ไปเล่นในรถถังกลางเหรอ จะให้ผมวิ่งเข้าป่าเนี่ยนะผมก็เจอยานเกาะยิงยับดิครับ ยานเกาะเขาจะอยู่แถวๆนี้นะแถวนำแพดเก้าเนี่ย เอ เก้า เอ แปด บี เก้า อะไรแบบเนี้ย ถ้ามองตามแผนที่นะครับผมไปเล่นฝั่งซ้ายดีกว่า สบายใจกว่าเยอะเลย รอบนี้ผมจะไปให้สุดนู่นเลย รอบนี้รถถังหนักมากับเราเยอะครับยกเว้นไทเกอร์พีเนาะไทเกอร์พีน่าเล่นกลาง แกเล่นกลางแบบนี้แกน่าจะต้องเตรียมใจไว้หน่อยหนึ่งเลยนะ ผมขึ้นนี่ผมโดนยิงแน่เลยวะ ผมค้ำก่อนดีกว่า ผมค้ำก่อนน่าจะเจอ เพื่อนขึ้นเนินเหรอ เจอจริงด้วย ผมไม่เห็นนะ โอ้ยิงติดดินครับ เฮ้ยใครมา ใครมา เออใครมา เฉียวหัวเฉียวหัว ยิงไม่ได้ผมดันก่อน เอื้อ เอื้อ ไปซ่อมนะครับ โอ้ยิงเข้าด้วยนึกว่าไม่เข้าซะแล้ว ไม่เข้านะครับแข็ง อืม เอื้อแลกกันครับแลกกัน เอื้อโอ้โหน่าจะไม่แลกแล้วแหละ โอ้ โอ้ยตีตะขาบคอย แป๊บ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 นึงแป๊บนึงดันอยู่ ปืนใช้ไม่ได้ เอื้อเรียบร้อยครับ ลึกไปหน่อย ผมว่าผมก็อยู่ได้นานอยู่แล้วนะ ดูครับระยะนี้เลยอ๋อโดนลูกโดนลูกระเบิดแรงโดนลูกระเบิดครับระเบิดเลย อ่า เจาะเกราะเขาด้วย